หากกล่าวถึงปริศนาที่ยังคงอยู่ในปัจจุบันต้องนึกถึงสิ่งที่หลับไหลใต้ผืนแผ่นดินจีน
คง สุสาน
ที่ถูกขนานนามว่าความลับยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์โลก
เป็น นั่นคือ
สุสานจักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้รวบรวมผืนแผ่นดินจีน
ผู้
ภายในสุสานแห่งนี้ได้มีเพียงกองทัพทหารดินเผานับหมื่นยังมีกับดักสังหารซ่อนเอาไว้หน้าไม้พิษกลไกอัตโนมัติแม่น้ำประหลอดที่ไหลวนอยู่ในห้องซึ่งถูกจารึกไว้ตั้งแต่สมัยโบราณหม่าเชียนอาลักษณ์สมัยราชวงศ์ฮั่นเขียนและเรียบเรียงพงศาวดารสื่อจี้บันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ช่วงเวลากว่า
ไม่ แต่ ทั้ง กล และ ลับ ซือ อา ผู้ ที่
3,000 ปีของจีนบันทึกราชกิจของจักรพรรดิจิ๋นซีสร้างมหาสุสานอันยิ่งใหญ่เอาไว้ว่า
ได้ ครั้ง พระ
ราชวัง
หอคอย
กลุ่มอาคารจำลองนับร้อยแห่งใช้มีค่าและวัตถุสวยงามจุไว้จนเต็มสุสานดักเกาทัณฑ์พร้อมจะปลิดชีพผู้บุกรุกทุกเมื่อ
เครื่อง บรร กับ ปรอท
ไหลเวียนดุจแม่น้ำนับร้อยสายแม่น้ำเหลือง
ทั้ง
แม่น้ำแยงซีท้องทะเลเบื้องบนจำลองหมู่ดาวบนสวรรค์เบื้องล่างนั้นจำลองพิภพเกียงไขน้ำมันปลาวาฬสว่างไสวไม่มีวันดับ
และ เบื้อง เบื้อง ตะ
จากอักษรที่ถูกบันทึกไว้นับพันปีถูกพิสูจน์ด้วยนักวิชาการสมัยใหม่ที่ตรวจพบปริมาณประหลอดผิดปกติบริเวณรอบสุสานจะเป็นสิ่งยืนยันว่าที่ถูกบันทึกไว้ความจริง
ได้ สูง เหมือน สิ่ง คือ
นี่คือสาเหตุว่าทำไมหลายพันปีที่ผ่านมาใครกล้าเปิดสุสานออกมาอย่างแท้จริงเทคโนโลยีจะก้าวหน้าเพียงใดก็ยังมีความเชื่อว่ารบกวนสุสานนี้เกิดหายนะใหญ่หลวงตามมา
ตลอด ไม่มี แม้ แต่ หาก จะ ว่ากันว่า
จักรพรรดิจิ๋นซีไม่เพียงสร้างสุสานเตรียมไว้สำหรับการใช้ชีวิตหลังความตายในปรโลกยังกักขังดวงวิญญาณเหล่าคนงานนับหมื่นหารมากหน้าสนมกำนัลอันเป็นที่รักถูกฝังทั้งเป็นภายในสุสานยังคงกังวานด้วยเสียงกรีดร้องในความมืด
เพื่อ แต่ ของ ทหาร นาง ที่ และ ตราบ
จนทุกวันนี้ปัจจุบันการที่ภายในสุสานจักรพรรดิจิ๋นซียังไม่ถูกเปิดออกกลายเป็นปริศนาที่โลกต้องจดจำคำถามคือ
ปัจ ออก คำ หาก
วันหนึ่งมนุษย์กล้าเปิดมันขึ้นมาที่ถูกนำออกมาเป็นเพียงโบราณวัตถุจะเป็นคำสาปโบราณรอคอยการปลดปล่อยมามากกว่าพันปี
มนุษย์ สิ่งที่ จะ หรือจะ ที่
กดติดตาม The Story ไว้เรื่องต่อไปอาจทำให้คุณขนลุกยิ่งกว่าเดิม
เพราะ